สวัสดีครับ ผม YOD Highlander วันนี้ผม ได้หมวกกันน็อกมาใหม่นะครับ ยี่ห้อ RUROC ของประเทศอังกฤษครับ แล้วก็จะ test แล้วก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นไง พูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ ก็น้ำหนักที่เขาบอกไว้ก็ 1.5 กิโลกรัมบวกลบ ก็ไม่ได้เงียบมากนะครับ มีเสียงท่อเสียงลมเข้ามาอยู่นะครับ การปิดเปิดชิล ก็จะมี ล็อกให้นะครับ เท่าที่ผมลอง test ดูก็จะประมาณ 4 จังหวะ ครับ อันนี้ใช้ได้เลยครับผม ความรู้สึกเวลาใส่นี่ก็จะโล่งๆไม่อึดอัดนะครับ อารมณ์จะเหมือนเวลาเราใส่หมวกกันน็อกที่ใช้กับ มอเตอร์ไซค์ Enduro วิบากนะคือช่วงของคางจะมีความกว้างนะครับ ยื่นออกมาหน่อยนะครับ ส่วนชิลที่ผมใช้อยู่นี่เป็นชิล smoke นะครับที่เขาแถมมาให้ ใส่แล้วก็ดูเคลียร์ชัดเจนนะครับ สบายตาดีครับ มุมมองด้านข้างนะครับ เวลาเรามอง ก็จะมองเห็น กรอบ หมวกกันน็อกอยู่นะครับ ไม่โล่งไปทั้งหมดนะครับ ถ้าถามว่าเมื่อยไหมเวลาใส่คงต้องได้ test กันยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ